สวัสดีครับ Leoman Brick ครับผม แล้ววันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาดูกับงาน Lego Star Wars May the fourth be with you นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่พารากอน ซึ่งวันนี้นะครับเป็นวัน Star Wars พอดีเลยครับผม ก็ Happy Star Wars Day นะครับ ซึ่งงานมาจัดตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายนถึงเอ่อหก พฤษภาคมนะครับ วันที่ สามสิบ เมษายนนะครับเราได้มาแล้วก็จัดเลโก้ไปค่อนข้างเยอะเลยครับ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วก็พาไปดูว่าได้เซตไหนมาบ้างนะครับ แต่วันนี้เราไปดูบรรยากาศในงานกันเลยครับ
อันนี้ก็จะเป็น Lightsaber Training ครั้งแรกของไทยนะครับ ใน หนึ่ง วันมันก็จะมีเป็นรอบๆไป จอนี้ก็จะโชว์เป็น line up ของ Lego ที่ปล่อยออกมาในแต่ละปีนะครับ ส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานเลยครับ จะโชว์ Lego Star Wars ตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีปัจจุบัน แต่ว่าก็จะไม่ได้มีครบทุกเซตนะครับ
เรียบร้อยครับ
X-Wing ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า
นี่เป็นยานของจาจาบิง
ยานของกันแกนที่มันลงใต้น้ำ Slave One ของ Boba Fett แล้วก็ Pod Racer นะครับแล้วก็ยังมี
ฮอตเลเซอร์
ซี ทรี พี โอ ที่เป็นแบบหายากมาก โยดาปี สองพันสอง ที่ตอนนี้ราคาพุ่งไปถึง ห้าร้อย กว่าดอลลาร์เลยครับ ยาน TIE รุ่นต่างๆ แล้วก็ เอ ที เอส ที Walker ครับ อันนี้สวยมาก ยาน Republic Cruiser Republican Ship แล้วก็ยาน Tantive นะครับ ยาน TIE Defender ปี สองพันสิบ Lego Super Star Destroyer กับ Lego Jabba the Hutt Palace นะครับ ปี สองพันสิบสอง ตอนนี้ก็ราคา Jabba นี่ขึ้นไป สองถึงสามพัน บาทเลยครับ Ewok Village จากภาค Return of the Jedi นะครับ อันนี้แบบสวยมากเซตนี้ ปี สองพันสิบสี่ Lego Sandcrawler จากภาค New Hope ครับผม Lego ยู ซี เอส TIE Fighter และ Iconic ของ Lego Lego Death Star ปี สองพันแปด นะครับ ที่ตอนนี้ราคาแบบ สามหมื่น กว่าบาทได้ สวยมากแบบโห detail เยอะจัด ยานของ Obi-Wan นะครับ Jedi Starfighter ที่มาพร้อมกับ Minifig Jango Fett ยู ซี เอส Millennium Falcon
ยู ซี เอส Y-Wing Let's go.
ใกล้ปัจจุบันกันเข้ามานะครับ จะเป็นยานจากการ์ตูน Resistance แล้วก็เป็นธีมหมวกต่างๆนะครับ เซตนี้สวยมากเลยครับ จาก Tatooine เป็น
เชิญ
Mos Eisley Cantina นะครับ แล้วก็เป็น helmet ต่างๆ อาร์ ทู ดี ทู ยู ซีเอส
ยู
Luke Speeder Razor Crest ของ Mando แล้วก็ helmet กัปตัน Rex กับ Cody นะครับ
ยู ซี เอส Venator
ยู ซี เอส Venator อันนี้แบบเท่มากมี Minifig Rex ด้วย ส่วนโซนนี้จะเป็นของปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ยู ซี เอส TIE Interceptor เซตแต่ละเซตสวยมาก เดี๋ยวทุกคนรอดูรีวิวเซตทางเดิน Darth Vader ได้เลยครับ
จะเป็นโซน shop นะครับผม
บริเวณนี้ก็จะเป็นเซตของปีนี้นะครับ แล้วก็มี ยู ซี เอส อยู่ด้านล่าง
Is it U C S
TIE Interceptor อย่างสวยเลยครับ บริเวณนี้ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นหมวกของกัปตัน
Lego Star
Rex และโคดี้ที่ลีโอมีกัปตัน Rex เท่มากเลยครับ
U C S Millennium Falcon.
Commander Cody นะครับผมชูบากะ
เซตคริสต์มาสลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน Clone Trooper ของ Ahsoka ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
เซตนี้โลได้จัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม
นอกจาก Star Wars แล้วนะครับ ยังมีทีมอื่นๆมาขายด้วยครับ แต่ว่าจะไม่ร่วมกับโปรโมชั่น Star Wars อย่างนี้ก็คือ Ninjago เซตนี้เท่มากครับ เป็น Lego Formula วัน ของทีม Mercedes นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเกมที่เขามีให้เล่นนะครับ จะต้องสแตมป์สามดวงแล้วก็ตอบคำถามครับ เกมทดสอบ Lightsaber นะครับ นี่ก็คือนีน่า Brick Pool อันนี้เราจะสร้างอะไรก็ได้นะครับ Photo Booth เรา insert รูปของเราใส่เข้าไป แล้วมันก็จะ generate ออกมาให้เป็น Lego แบบนี้เลยครับ
นี่หน้าโทร
ใส่ชื่อลงไปได้ด้วย วันนี้เราใส่เสื้อ Star Wars มาพอดีเลยครับ เลยได้พวงกุญแจ twenty-five years of Lego Star Wars ครับ
นี่นะครับเราได้มา
เป็น อาร์ ทู ดี ทู สวยมาก อยู่ดีๆก็มีตัวละครจาก Star Wars โผล่ออกมานะครับ เราก็ได้ไปถ่ายรูปกับพวกเขาเยอะเลยครับ ปีนี้ถือว่าเป็นวัน Star Wars ที่ดีที่สุดแล้วครับ แบบเท่มากเลยมี Stormtrooper เดินไปเดินมา
โอเคครับแล้วนี่คือ
ตอนนี้เรียวอยู่ที่บ้านแล้วนะครับ เราจะมาดูกันว่าได้เซตไหนมาบ้าง อันนี้คือซื้อตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายนแล้วนะครับ เป็นวันแรกที่งานเริ่ม แต่ว่าวันนั้นคือโซนด้านในมันยังไม่เปิดเลย ไม่ได้ถ่ายมาเยอะครับผม นี่นะครับ ก็คือเป็น Polybag ของ TIE Interceptor ที่จับฉลากมาได้นะครับ แล้วก็จะเป็นเซตเจ็ดห้าสามเจ็ดสอง อันนี้เป็น Battle Pack นะครับ เซตนี้ลีโอขายด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็เซตทางเดินของ Darth Vader นะครับ อันนี้ชอบ Minifigure ไฟว์ อันนี้เท่มากเลยครับ และสุดท้ายเป็นเซตนี้มันลดราคาอยู่พอดีครับ เป็นลุคสู้กับ Darth Vader แล้วก็มี Palpatine อยู่ด้านด้านหลังครับผม อันนี้ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอดี เซตมันสวยมากเลยครับ เอ็ม แอนด์ อาร์ Production ป้ายยามาก็เลย โอ้โห สวยจัด และแน่นอนครับ ยอดนี้มันก็ถึงที่จะได้ตัวของแถมเป็น Droid Carrier นะครับ และ Lego บอกว่า
ก็บอกว่าจะโทรมาบอกตอนที่ได้ของแล้วนะครับผม
จะโทร รอไม่ไหวแล้ว แต่วันนี้เจ๋งมากเลยครับ
ของวันนี้จะเป็นตัวโปสเตอร์อันนี้นะครับ อันนี้เป็น Leo เองนะครับ มีชื่อเลย Leo Thutchet กับพวงกุญแจนี้ครับ เป็นพวงกุญแจ อาร์ ทู ดี ทู ฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะครับ เท่มาก
ครับผมและ Lego กับ Star Wars นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่มีความหมายต่อ Leo มากๆเลยนะครับ เติบโตมากับ Lego แล้วโตมาได้ดู Star Wars มันเป็นแบบสิ่งที่ดีมากๆเลยครับ ยูทูบเบอร์ต่างๆ รีวิว Lego ชุมชน community Star Wars ในประเทศไทยกลุ่มต่างๆ คือมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ รู้สึกแบบขอบคุณมากที่ดู Star Wars ในวันนั้นนะครับผม นั่นก็คือหนึ่งเหตุผลที่ทำช่อง YouTube นี้นะครับ เพื่อแชร์เรื่องราวรีวิว Lego แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับ Star Wars ให้ทุกคนนะครับ และหวังว่าเราจะประสบความสำเร็จคือ Lego ส่ง Lego มาให้โลรีวิวนะครับ รีวิวแน่นอนครับ ก็หวังว่าจะมีวันนั้นนะครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย